ตำรวจภูธรจังหวัดพังงาจัดงานวันตำรวจแห่งชาติปี 2555 เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 13 ตุลาคม 2555 ที่ลานอเนกประสงค์หน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในพิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนและอุดมคติตำรวจเนื่องในวันตำรวจแห่งชาติ 2555 ของตำรวจภูธรจังหวัดพังงาโดยมีพลตำรวจตรีชลิตแก้วยรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาพร้อมด้วยดร.สุประชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัวแทนจากหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมหัวหน้าส่วนราชการทหารพ่อค้าประชาชนและข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพังงาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก พลตำรวจตรีชลิตแก้วยรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงากล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจแห่งชาติซึ่งถือได้ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญของข้าราชการตำรวจทุกหมู่เหล่าในปีนี้ตำรวจภูธรจังหวัดพังงาได้จัดกิจกรรมต่างๆประกอบด้วยการร่วมกันบริจาคโลหิตของข้าราชการตำรวจและจัดพิธีสงฆ์เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ล่วงลับการอ่านสารจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณและอุดมคติของข้าราชการตำรวจการมอบโล่เกียรติคุณให้แก่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นสถานีตำรวจที่มีผลการฝึกดีเด่นสถานีตำรวจดีเด่นตามโครงการสถานีตำรวจเพื่อประชาชนการมอบโล่เกียรติคุณให้กับภาคเอกชนที่สนับสนุนและทำคุณประโยชน์แก่ราชการตำรวจการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยที่มีผลการเรียนดีเด่นและมีความประพฤติเรียบร้อย ด้านนายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้ให้โอวาทแก่ข้าราชการตำรวจว่าตำรวจมีภารกิจมากมายและที่สำคัญเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในด้านการป้องกันและปราบปรามซึ่งบางครั้งอาจไม่ถูกใจบางคนแต่อยู่ในความถูกต้องทุกคนจึงต้องช่วยกันให้กำลังใจและเห็นใจซึ่งกันและกันสำหรับในพื้นที่จังหวัดพังงาเราต้องภาคภูมิใจเมื่อเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นๆโดยจากผลการสำรวจข้อมูลความสุขคนไทยรายจังหวัดของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพพบว่า จังหวัดพังงาเป็นจังหวัดที่มีความสุขที่สุดอันดับที่ 2 ของประเทศรองจากจังหวัดบึงกาฬซึ่งแยกไม่ออกว่า เป็นผลจากส่วนหนึ่งของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจด้วยความตั้งใจมีความมุ่งมั่นรวมทั้งการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาที่นอกเหนือจากการใช้กำลังซึ่งในส่วนของจังหวัดพังงาก็ได้ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจรวมทั้งได้มีการจัดสรรงบประมาณมาช่วยส่งเสริมกิจกรรมของตำรวจเสมอมาจึงขอให้ตำรวจได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อบ้านเมืองด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นตำรวจตลอดไป
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้า จะยึดมั่นอยู่ในวินัย และรักษาไว้ ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา และจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัดเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชนกรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจอดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาภผลไม่มักมากในลาภผลมุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนมุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนดำรงตนในยุติธรรมดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญากระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตรักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตเอาละเบียบ